สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม V TELLER นะครับ และคลิปนี้เราจะไปพบกับเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ตายแล้วฟื้น แต่ที่พีคสุดๆนั่นก็คือ กลับมีคนอื่นตายแทน รู้หรือไม่ว่าในแต่ละปีมีประชากรโลกตายประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนคนเกิด แต่สำหรับประเทศไทยแล้ว อัตราการตายมีแนวโน้มว่าจะแซงคนเกิดด้วยซ้ำ โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา มีคนเกิด ห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน กว่าคน แต่มีอัตราการตายสูงถึง ห้าแสนหกหมื่นสามพัน กว่าคนเลยทีเดียว ซึ่งตายมากกว่าเกิดเกือบ สองหมื่น คน จากการวิจัยของมหาวิทยาลัยวอชิงตันของสหรัฐอเมริกา ได้ตีพิมพ์ในวารสาร The Lancet ระบุว่าในภาพรวมหลายปีข้างหน้านี้ รวมถึงประเทศไทยของเราด้วย จะมีจำนวนประชากรเกิดใหม่ลดลง และคาดว่าในปี สองพันหกร้อยสี่สิบสาม หรืออีก เจ็ดสิบแปด ปีข้างหน้านี้ เมืองไทยจะมีประชากรเหลือเพียงแค่ สามสิบห้า ล้านคนเท่านั้น เรื่องราวการตายแล้วฟื้น เราสามารถพบเห็นได้ทั่วไป แต่สำหรับเหตุการณ์ต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอน ย้อนเรื่องราวไปในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า มาร์กอรี แมคคอล ซึ่งเป็นชาวไอริช เธออาศัยอยู่กับจอห์น แมคคอล สามีของเธอซึ่งเป็นหมอ แต่แล้วจู่ๆมาร์กอรีได้เกิดป่วยหนักและเสียชีวิตลงในเวลาเพียงไม่นาน เธอถูกจัดพิธีศพอย่างรวดเร็ว เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค สิ่งที่น่าสนใจในเรื่องนี้ก็คือ มาร์กอรีถูกฝังลงไปพร้อมกับแหวนมีค่าวงหนึ่ง เพราะสามีเธอไม่สามารถถอดออกมาได้ เนื่องจากนิ้วของเธอบวมขึ้น จึงเป็นจุดดึงดูดความสนใจของพวกหัวขโมยสมบัติผีทั้งหลาย นอกจากแหวนแล้ว ยังมีเงินสดที่อยู่ในโลงอีกด้วย และแล้วคืนนั้นนั่นเอง พวกหัวขโมยก็ได้แอบมาขุดเอาร่างของมาร์กอรีขึ้นมา และแน่นอนว่าพวกเขาไม่สามารถถอดแหวนออกได้อีกเช่นกัน พวกเขาเลยตัดนิ้วของเธอทิ้งซะ แต่แล้วทันใดนั้นเอง เลือดของเธอก็ไหลออกมา และมาร์กอรีก็ได้ตื่นฟื้นจากความตาย เธอลุกขึ้นมานั่งและกรีดร้องเสียงดังไปทั่ว เหตุการณ์นี้บางคนบอกว่าพวกหัวขโมยช็อกตาย บางคนบอกว่าพวกเขาได้หลบหนีไปหลังจากที่ช็อกกันสักครู่ใหญ่ๆ และไม่มีใครหวนกลับมาทำอาชีพเดิมอีกเลย ส่วนมาร์กอรีนั้น เธอพยายามปีนขึ้นมาจากหลุมและกลับไปที่บ้านของเธอ ซึ่งขณะนั้นสามีของเธออยู่ที่บ้านกับลูกๆ เขาได้ยินเสียงเคาะประตูที่คุ้นเคยมาก ถึงกับแซวกับลูกๆว่าถ้าแม่ของลูกยังมีชีวิตอยู่ พ่อสาบานว่านั่นต้องเป็นเสียงเคาะประตูของเธออย่างแน่นอน และทันทีที่จอห์นเปิดประตูออก สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าเขาก็คือ ร่างของมาร์กอรีที่ยืนอยู่ในชุดเสื้อผ้าที่เธอใส่ในตอนฝังศพ เลือดของเธอไหลเต็มมือไปหมด จอห์นตกใจสุดขีดและล้มลงและเสียชีวิตในทันที แบบเรียกว่าช็อกตายคาที่นั่นแหละครับ และร่างของจอห์นก็ถูกฝังในหลุมที่เมียของเขาลุกขึ้นมานั่นเอง มาโกรีกลับมาใช้ชีวิตปกติอีกครั้ง ต่อมาเธอได้แต่งงานใหม่และมีลูกอีกหลายคน และเมื่อเธอเสียชีวิตลง ร่างของเธอก็ถูกนำมาฝังที่สุสานแชงคิลในเมืองลูกาน ประเทศไอร์แลนด์ โดยมีข้อความบนป้ายหลุมว่า Live once buried twice หรือหนึ่งชีวิตฝังสองครั้งนั่นเอง ถ้าใครพบเจอเรื่องราวแปลกประหลาด ก็สามารถนำมาแบ่งปันใต้คลิปนี้ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ